พุดสามสีมันเปลี่ยนสีเป็นวันละสี ชื่อภาษาอังกฤษของดอกไม้นี้เลยแสนโรแมนติก เรียกว่า yesterday today and tomorrow จ้ะ เมื่อวานนี้ วันนี้ และพรุ่งนี้ คนเราบางคนก็เหมือนพุดสามสี คือ ปัจจุบัน อดีต และอนาคต แตกต่างกัน สวรรยามาทบทวนกระจ่างใจก็เมื่อสายไปเสียแล้ว Story Reader นักอ่านเรื่อง พุดสามสีภายใต้นามปากกาของนายานะคะ เป็นนวนิยายแนวสืบสวนสอบสวน บอกเล่าเรื่องราวถึงสวรรยา สาวน้อยผู้กำพร้า เติบโตมาพร้อมกับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันอย่างสับสนในชาติกำเนิดอันแท้จริงของตนเอง เรื่องราวเล่าถึงชีวิตของสวรรยาหรือแวนนะคะ สาวน้อยนักเรียนนอก จากประเทศอเมริกา รัฐฟลอริดา ที่วันหนึ่งเนี่ยได้รับโทรศัพท์ด่วนระหว่างที่เรียนอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยให้เดินทางกลับมาเมืองไทย เพราะว่ามารดาหรือว่าแม่สาลินีเนี่ยเสียชีวิตกระทันหัน และในการกลับมาจัดการกับงานศพของแม่ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ แวนเนี่ยได้พบกับความลับเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตัวเองที่ว่า ตัวเธอเนี่ยไม่ได้เป็นลูกที่แท้จริงของแม่สาลินี ผู้ที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็ก แต่เธอเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่ที่มีชื่อว่าแม่จิรดา แวนเนี่ยพบกับใบสูจิบัตรหรือใบเกิดเนี่ยนะคะภายใต้ชื่อของเด็กหญิงเจสสิก้า ซึ่งก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของแวนนั่นเองนะคะ พร้อมกับสำเนาใบจ่ายเงินของธนาคารที่เป็นค่าจ้าง และสัญญาการรับเลี้ยงดูเด็กหญิงเจสสิก้า รวมถึงชื่อของนายวิลเลียมมอริส มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน ที่เป็นผู้จ่ายเงินจำนวนนี้มาเป็นค่าเลี้ยงดูให้กับเธอ นอกจากนี้แวนยังพบว่าชื่อของพ่อแม่แท้ๆของเธอนี่เป็นใคร จากจุดเนี้ยทำให้แวนตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปค้นหาต้นตอ และจะต้องสืบเสาะหาความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตัวเองที่อเมริกาต่อไป แวนกลับมาเป็นนักศึกษาต่อในภาควิชาวารสาร ซึ่งเธอมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักข่าวคดีสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนะคะ ที่ฟลอริดา และครั้งนี้เธอได้รับโอกาสให้ได้ทำงานพิเศษ โดยการไปเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ภายใต้การทำสัญญาร่วมกับนายตำรวจหนุ่มชาวไทยที่ว่าจ้างให้แวนเนี่ยทำงานเป็นสายสืบที่บ้านของภูสิทธิ์ เพื่อต้องการค้นหาเงื่อนงำการตายของภรรยาสาวสวยของเขา ว่ามีเงื่อนงำการตายอย่างไรบ้าง การตายของภรรยาภูสิทธิ์เนี่ยก็เป็นปริศนา ซึ่งแวนเนี่ยจะไม่รับงานนี้เลยถ้านิเวศสถานของภูสิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่แจ็คสันวิลล์ เมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เธอจะสามารถสืบหาชาติกำเนิดของตัวเองได้ และเป็นเมืองที่แม่สาลินีเนี่ยพาเด็กหญิงเจสสิก้าเดินทางกลับมาจากจุดนั้นนะคะ ก็คือเมืองแจ็คสันวิลล์ แวนเนี่ยตัดสินใจรับงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กพร้อมกับเป็นสายสืบให้กับนายตำรวจหนุ่มไทยคนนั้นไปด้วยในตัวนะคะ แวนเดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับภูสิทธิ์สมิตินันท์หนุ่มใหญ่ไฮโซพ่อไม้ทรงเครื่อง ที่ครั้งหนึ่งชีวิตรักและชีวิตครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นที่จับตามองในแวดวงสังคม ภูสิทธิ์เนี่ยแต่งงานกับนริศลาหญิงสาวสวยพราวเสน่ห์ที่ถือว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันทั้งชาติกำเนิดและฐานะ เป็นที่อิจฉาของชาวสังคมไฮโซ ชีวิตครอบครัวเขาเนี่ยมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ สมกันดังกับกิ่งทองใบหยก แล้วก็เมื่อทั้งคู่แต่งงานกัน แล้วก็ตัดสินใจย้ายมาตั้งรกรากกันอยู่ที่อเมริกา ตามธุรกิจของฝ่ายชาย แล้วก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวที่มีชื่อว่าหนูแนทนะคะ วันหนึ่งในครอบครัวที่แสนจะสมบูรณ์แบบ ก็เกิดข่าวโศกนาฏกรรมขึ้น เมื่อนิหรือนริศลาแฟนสาวเนี่ยประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก เนื้อตัวเนี่ยถูกเผาวอดไปกับเครื่องบินเลย แต่การตายของนริศลาเนี่ยสร้างโมทีฟหรือว่าแรงจูงใจให้กับเงื่อนงำของตำรวจว่าอาจจะไม่ได้เป็นอุบัติเหตุเครื่องบินตกธรรมดาธรรมดา แต่น่าจะเป็นการจัดฉากการฆาตกรรมมากกว่า ด้วยเหตุนี้นะคะ ตำรวจเนี่ยจึงขอความร่วมมือกึ่งๆขอร้องด้วยเหตุผลส่วนตัวนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่านายตำรวจคนเนี้ยก็แอบหลงรักนริศลาด้วยเหมือนกัน ขอร้องให้แวนเนี่ยร่วมรับทำงานชิ้นนี้นะคะ ให้เป็นสายลับเพื่อที่จะเข้ามาสืบหาเงื่อนงำการตายที่แท้จริงของนริศลา เหตุการณ์การค้นหาเงื่อนงำความตายของนี้ บวกกับการค้นหาต้นตอของชาติกำเนิดของตัวเองหมายถึงแวนนะคะ ทำให้ทั้งแวนและภูสิทธิ์เนี่ย ได้มีโอกาสเจอกับ เหตุการณ์นะคะ เงื่อนงำต่างๆที่ คนทั้งคู่เนี่ยจะต้องเผชิญด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตามสืบค้นไปจนถึงต้นตอการตายของภรรยาแฟนสาวของภูสิทธิ์ แล้วก็ ฝั่งของทางแวนเองก็ค้นหาไปจนถึงต้นตอการเป็นที่ไปที่มาของชีวิตตัวเอง และทำไมแม่ที่เป็นแม่แท้ๆของตัวเองถึงได้ไปติดคุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนงำที่ผูกโยงกันไปมาในเนื้อหา ซึ่งแบบ เรียกว่าในแต่ละบทที่ผ่านเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยว่าหนังสือเนี่ยมีความยาวนะคะ แต่ก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างหนาเหมือนกัน ความผูกพันระหว่างพระนางของเรื่องเนี่ยก็จะค่อยๆผูกพันกันเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างก็มีปมมีปัญหาชีวิตที่เผชิญกันมาทางฝ่ายพระเอกของเรื่องคือภูสิทธิ์เองเนี่ยเขาก็ รู้สึกถึงชีวิตของตัวเองที่แบบทุ่มเททำงานเพื่อครอบครัวเพื่อลูกนะคะ แล้วก็จริงๆเขาก็จะโฟกัสที่การเลี้ยงดูลูกแล้วหลังจากที่ภรรยาตาย แต่พอตอนหลังๆเนี่ยเงื่อนงำต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงการสืบค้นหาความจริงจากทางตำรวจเนี่ยกระตุ้นให้เขาเนี่ยต้องกลับมาทบทวนถึงพฤติกรรมของภรรยาที่ตายไปว่าตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกันมาเนี่ยเขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่าจริงๆเขาถูกสวมเขาอะนะคะ และในส่วนของทางแวนเองคือนางเอกของเรื่องเนี่ยที่ยิ่งสืบค้นหาต้นตอของชาติกำเนิดตัวเองเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งเข้าไปพัวพันกับอิทธิพลมืดนะคะของทางฝั่งพ่อเลี้ยงตัวเองเนี่ยนะคะ การที่จะต้องมาเผชิญอุปสรรคฟันฝ่าร่วมกันระหว่างพระนางเนี่ยก็ทำให้คนทั้งคู่เนี่ยเกิดความผูกพันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็รักกันในที่สุดนะคะท่ามกลางความ ตื่นเต้นขวัญผวาในการติดตามว่าเออซีนไหน บทไหนที่เราจะพบว่าเออใครจะเสียท่านะคะไม่ว่าพระเอกหรือว่านางเอกจะเสียท่าท่าคนร้ายในตอนไหน และในส่วนของหนูแนทที่เป็นลูกเลี้ยงนะคะหรือว่าเป็นลูกติดพระเอกเนี่ยก็ แน่นอนว่าก็คือพล็อตคล้ายๆปราสาทมืดนะคะที่แบบครั้งแรกที่เห็นพี่แวนเห็นนางเอกเนี่ยก็รักเลยเพราะว่าแวนเนี่ยเป็นคนที่รักเด็กและตัวเองประกอบกับตัวเองเนี่ยก็เป็นเด็กที่เติบโตมาเป็นเด็กกำพร้าก็เลยเข้าใจหัวอกของเด็กกำพร้าด้วยกันก็คือหนูแนทที่กำพร้าแม่ในขณะที่ตัวของแวนเองก็ไม่มีทั้งพ่อและแม่ความสงสารเห็นใจกันเนี่ยก็เลยทำให้แวนเนี่ยรักหนูแนทเหมือนเป็นลูกหรือว่าเป็นน้องของตัวเองนะคะก็ผูกพันกันเรียกว่าพอแวนมาเลี้ยงแนทเนี่ยแนทก็จะขาดแวนไม่ได้เลยนะคะก็เหมือนกับเป็นสะพานเชื่อมโยงส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่แวนและพ่อเนี่ย จบลงด้วยความรักกันในที่สุดนะคะ เนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของการสปอยนะคะนิหรือนริศลานะคะเธอเป็นสาวสวยทรงเสน่ห์ที่ขยันบริหารเสน่ห์เรียกได้ว่าความวุ่นวายของชีวิตภูสิทธิ์เนี่ยล้วนแล้วมาจากผู้หญิงที่เขารักแล้วก็เลือกมาเป็นคู่ชีวิต ด้วยความไม่เคยเพียงพอในรสเสน่หากามารมณ์ของเธอนำมาซึ่งความตายของเธอนั่นเองนะคะเอาจริงๆก็คือว่าชู้รักของนิหรือนริศลาเนี่ยนะคะเป็นคนวางแผนที่จะฆ่าภูสิทธิ์แต่ได้มีการผิดแผนเกิดขึ้นคือมีการแอบวางระเบิดในเครื่องบินส่วนตัวของภูสิทธิ์ด้วยความคิดว่าภูสิทธิ์เนี่ยจะได้ขับเครื่องบินเนี่ยไปไปเสียชีวิตไปเกิดอุบัติเหตุแล้วตัวเองก็จะได้มาเป็นคู่รักที่เปิดเผยของตัวนริศลานะคะแต่ทีนี้มันมันเกิดความผิดพลาดคือนิหรือนริศลาเนี่ย เป็นคนเข้าไปขับเครื่องบินนั้นเองแล้วแทนที่จะเป็นภูสิทธิ์ตายนริศลาก็เลย ไปตายแทนซะนะคะแต่ในจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ก็คือว่าแวนเนี่ยตอนท้ายสุดเรียกว่าจะเป็นหน้าท้ายๆเลยเนี่ยสืบไปสืบมาเนี่ยนะคะไงไปไปมาๆก็กลับกลายมาเป็นพี่น้องคนละแม่กับนริศลาซะได้นะคะนี่คือคือเราเราอ่านเรื่องนี้นะคะพุดสามสีเนี่ย เราจะให้ความรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าเป็นนิยายไทยเลยแต่เป็นความรู้สึกเหมือนการอ่านนิยายแปลมากกว่าเหมือนแบบ ให้อรรถรสที่ หักมุมได้ตลอดเรื่องนะคะมีความมีจุดพีคมามีจุดพลิกผันมาแล้วก็ปมต่างๆเนี่ยยิ่งอ่านมันก็ยิ่งมีการค้นหาว่ามันแกะไปทีละเปลือกทีละเปลือกในความลับที่ซ่อนเงื่อนงำมาตั้งแต่ บทแรกๆที่เราอ่านนะคะซึ่งน่าติดตามเรียกว่าเราข้ามเราข้ามบทไหนไปอ่านลวกๆเราข้ามไปไม่ได้เลยนะคะอันนี้ยอมรับเลยว่าผู้เขียนเนี่ยทำการบ้านมาดีมากนะคะก็แต่แน่นอนคือชั้นครูอยู่แล้วนะคะในการเขียนเรื่องนี้ การอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะ เราได้ความรู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการผูกเงื่อนงำของตัวละครในแต่ละตัวที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการให้เราเห็นถึงโมทีฟก็คือพฤติกรรมเชิงจิตวิทยาที่เรียกว่าเป็นลักษณะของแรงจูงใจในแต่ละตัวละครที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอย่างเช่น ตัวนริศราเองเนี่ย ทำไมถึงเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้มากรักหลายใจ เพราะว่ามีปมมีโมทีฟมาจากพ่อเนี่ยนะคะที่เลี้ยงดูตัวเองมาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ก็คือพ่อเดียวกันกับนางเอกนะคะซึ่งมาเฉลยตอนท้ายว่าเป็นพ่อเดียวกันแต่ว่านางเอกเองเนี่ยแวนเองเนี่ยไม่ได้เติบโตมากับพ่อที่มีพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่าเขาไม่รู้ใช่ไหมคะไม่ได้เลี้ยงดูมาแต่นริศราเองเนี่ยเติบโตมากับครอบครัวที่เห็นพ่อมีพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอดตัวเองก็เลยมีโมทีฟว่าเกิดพฤติกรรมน่าจะเรียกว่าเลียนแบบหรือเปล่าแต่ว่ามีแรงจูงใจที่เห็นมาจากสภาพแวดล้อมของการเติบโตว่าพ่อเป็นแบบนี้วันหนึ่งตัวเองก็ซึมซับพฤติกรรมแบบนี้ของพ่อมา ในส่วนของลูกของลูกเลี้ยงนะคะลูกเลี้ยงของจิตรดาหรือว่าแม่ของแวนอันเนี้ยจะเป็นส่วนที่เราพูดถึงแม่ของแวนกันนิดนึงดีกว่าว่าแม่ของแวนเองนะคะแม่แท้ๆเนี่ย ตอนที่แม่ของแวนพบว่าเขาท้องแวนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือ เดิมทีเนี่ยแม่แวนเนี่ย ไม่ไม่ได้มีคนรักคือไปเป็นพยาบาลอยู่ที่แจ็คสันวิลล์แล้วก็มีโอกาสได้พบกับพ่อของแวนโดยที่พ่อของแวนเนี่ยเป็นหมอไปไปจากเมืองไทยและเดินทางไปสัมมนาอบรมเนี่ยนะคะชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็บังเอิญได้เจอกันแล้วก็ เกิดความรักความผูกพันเกิดความสัมพันธ์กันแบบชั่วคราวในที่สุดเนี่ยก็แม่ของแวนก็เกิดตั้งท้องแวนขึ้นมาโดยที่หลังจากที่รู้ว่าตัวเองท้องก็พยายามจะสืบหาตัวคุณหมอนั้นแล้วก็ ไม่ได้รับการติดต่อตัวเองก็เลยเป็นเหมือน single mom เลี้ยงลูกมาและตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลที่แจ็คสันวิลล์ก็ได้มาพบกับเศรษฐีพ่อม่ายที่ชื่อว่านายเคนเนตมอริส นายเคนเนตเนี่ยก็มีลูกชายที่เป็นลูกติดนะคะเป็นพ่อม่ายเหมือนกันสองคนนะคะความที่ตัวเองเนี่ยนะคะหมายถึงตัวนายเคนเนตเนี่ย เป็นเศรษฐีชาวอเมริกันที่ร่ำรวยมากมีสมบัติมากมายแต่ตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรงแล้วก็ชอบที่จะ ทรมานลูกของตัวเองนะคะมีวิธีการมาลงโทษลูกแบบ พิสดารพันลึกแล้วก็ชอบขังลูกตัวเองไว้ในบ้านพฤติกรรมในการชอบใช้ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกชายเนี่ยมันก็กลับส่งผลให้ลูกชายเนี่ยมีพฤติกรรมที่ซึมซับ พฤติกรรมของพ่อเข้าไปในบุคลิกของตัวเองด้วยเหมือนกันที่สุดแล้วนายวิลเลียมก็ถูกลูกชายคนโตของตัวเองเนี่ยค่ะวางแผนฆ่าแล้วก็ใส่ร้ายให้กับแม่จิรดาคือแม่แท้ๆของแวน คือเปรียบไปเหมือนว่าแวนก็เป็นลูกเลี้ยงหรือว่าเป็นน้องเลี้ยงของสองหนุ่มนี้ใช่ไหมคะ ตัวสองหนุ่มเนี่ยตัวพี่เนี่ยเป็นตัวร้ายแต่ว่าไอ้ตัวน้องเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการวางแผนฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็ไปป้ายสีใส่ใส่ร้ายแม่เลี้ยงเนี่ยก็ทำให้แผนตัวเนี้ยสำเร็จเสร็จสิ้นแม่แวนก็ต้องไปติดคุกข้อหาว่าผลักนายมอริสหรือนายเคนเนตมอริสเนี่ยตกน้ำนะคะระหว่างที่ไปล่องเรือกันและหลังจากที่พอแม่จิรดาติดคุกเนี่ย นายวิลเลียมหรือว่าพี่ชายคนโตเนี่ยนะคะที่เป็นตัวร้ายที่วางแผนเนี่ยก็ให้แม่สาลินีที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทกับแม่จิรดาเนี่ยรับเอาเด็กหญิงเจสสิก้าหรือแวนในตอนเล็กๆเนี่ยกลับเมืองไทยโดยที่ตัวเขาอ่ะจะเป็นคนออกค่าเลี้ยงดูให้นะคะเพื่อให้เรื่องราวมันสิ้นสุดณตอนนั้นเนี่ยในส่วนของแม่สาลินีที่เป็นเพื่อนสนิทกับแม่จิรดาเนี่ยก็ไม่อยากที่จะ ไปแจ้งความหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไทยด้วยแล้วก็กลัวอิทธิพลมืดของทางนายวิลเลียมเนี่ยจะทำให้ ชีวิตของแวนและตัวเองไม่ปลอดภัยก็เลยต้องหอบหิ้วเอาแวนเนี่ยกลับมาเมืองไทยมาเลี้ยงดู แล้วพอเรื่องราวมันย้อนกลับเหมือนกับเรื่องราวมันย้อนกลับปมตรงนี้จะไปเฉลยกันตอนท้ายๆเล่มแล้วนะคะแต่ว่าพอเรื่องราวมันย้อนกลับเมื่อแวนโตแล้วไปสืบค้นเนี่ยปมแต่ละตัวตรงนี้ก็จะถูกแกะออกมาแล้วก็จะมีตัวละครต่างๆที่เป็นเป็นตัวเดินเรื่องเหมือนแบบ สับขาหลอกก็มีนะคะอันนี้ก็คือจะต้องให้เราเนี่ยติดตามอ่านแบบลุ้นไปด้วยเรื่อยๆตลอดเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ที่อาจจะพูดถึงก็คือว่าเรื่องของโมทีฟที่ผู้เขียนทิ้งให้ให้ผู้อ่านได้ได้รับมาเป็นความรู้นี่ก็คือว่าการเลี้ยงดูของคนเราไม่ว่าเราจะเกิด จากพ่อแม่แบบไหนเนี่ย พฤติกรรมและการเลี้ยงดูเนี่ยมีผลแล้วก็มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของคนนั้นๆเนี่ยอย่างชัดเจนแล้วก็จะเป็นบทสะท้อนให้เห็นว่าคนคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยถ้าได้รับการบ่มเพาะเลี้ยงดูมาในสถานที่และและบุคคลที่ดีนะคะที่แวดล้อมที่ดีเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะหล่อหลอมให้คนคนนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี มีอิทธิพลของความคิดความอ่านไปในทางที่ถูกที่ควรในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นไปในทางที่ผิดเป็นไปในทางที่ลบก็มีผลในเชิงตรงกันข้ามด้วยนะคะนวนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแนวซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ยร่วมลุ้นไปด้วยตลอดเลยนะคะค่อยๆแกะไปทีละปมการเดินทางของตัวละครเนี่ยทำให้เราได้ตามร่วมลุ้นหาคำตอบจนพบจุดจบของตัวละครแต่ละตัวซึ่งยอมรับเลยว่าสนุกมากๆตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านแบบว่าไม่เห็นปกไม่เห็นชื่อผู้เขียนเนี่ยนะคะยังนึกว่าเป็นนิยายแปลจริงๆก็ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าถ้าใครคิดจะหยิบมาอ่านสำหรับพุดสามสีเนี่ยเป็นนิยายที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังนะคะก็เชียร์อีกเรื่องนึงเหมือนกันนะคะเรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆประทับใจสำหรับตัวแอดเองเนี่ยอ่านไปประมาณสามรอบได้แล้วก็ยังสนุกอยู่เลยนะคะ เรื่องนี้สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆถ้าถูกใจก็รบกวนกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะขอบพระคุณมากค่ะ